เอาเรามาเฟี้ยวกันร้านของเก่าครับ เยอะแยะมากมายครับ มีรถข้างในด้วยนะ ก็เป็นเครื่องที่หน้าตัวใหม่
เครื่องใหม่เนาะ
ที่หน้าตัวใหม่นะครับเครื่อง
500จะไปเดียวน้ำสองเครื่อง
โอ้ยบ่ได้หลาย
นี่500ครับจะคุยราคากันอยู่
คันเอาสอง
สองตัวพันบ่ได้สิ
บอกว่าได้
โอเค
ลุงสิขาย600
ขาย 600คันเอาสองตัว
ตัวเดียว จะแบบว่า
หกเครื่องละ600
600 1,100สองเครื่องรถค่าน้ำมัน
รถมันน้ำมันดูนะ
600 1,200
1,100บ่ได้ดิ
ต่อรองกับลุงอยู่ครับ
เดี๋ยวตัวนี้น้ำเนี่ย
เจ้าคือต่อเป็น
โอ้ยคนที่มันเป็นอะไรเนาะอันนี้มันของมันกับประกบ เนาะตาเนาะ
กันเดียว1,100อีหลีเอาเครื่องหุ่นเครื่อง
อะไรอีกอะ
ไปเบิ่งไป
ไป
เพียงอะไรอีก
ไปเบิ่งไป
หลายเพียงเลย
เดี๋ยวพาดูรถก่อนนะครับเยอะแยะมากมายราคาก็ค่อนข้างสูงอยู่นะครับนี่เครื่อง มีเครื่องตระกูล Y100 เครื่องคาวาสีจังหวะออโต้ RC นะครับเยอะมีเยอะนะครับ
น้ำท่วมแล้ว
น่าจะเครื่องคันนี้แหละครับ
มันท่านอีก
เป็นเทน่าใช่ไหมซีเกียร์
พี่เกียร์
ครับ
นี่ตีตา
นี่เดี๋ยว
แม่น
โอเคครับ <laughs> ราคายังไม่ได้ครับเครื่องนี้
ก็มี
โอ้ปั๊มหน้าครับแต่พังแล้วครับ
โอ้ตา
เก็บไว้ เป็นโอ้โห ของเยอะนะครับของเยอะเลย นี่แกนโชกแกนโชกเราคัดดูหน่อยแกนเด็ดๆหรือเปล่า
เขาทุบหรือเปล่า ทุบแยกอลูมิเนียมอะไรอย่างนั้นนะ
โอ้โหเขาทุบเอา นี่ครับ
แยกเลยอลูมิเนียม
ใช้เครื่องกระแทกให้ <laughs> อลูมิเนียมแตกออกนี่มันมีประกับเลยเด้
ระวังเหยียบเลย
นี่ ฝาปิดอะไรต่างๆโอ้แต่มันแตกว่ะ
อีหยัง
ชิ้นส่วนที่เป็นอลูมิเนียมข้าบูนะ
ล่ออีหยังวะ
หมายเป็นล้อรถไฟฟ้ารถอย่างสักอย่าง
เออ
ปั๊มนะครับ ปั๊มนี่ปั๊มครับเนาะ นี่ครับ ปั๊มเบรกนะครับเยอะอยู่นะนี่โอ้ยปั๊ม นี่ครับปั๊มนี่
ตัวนี้มันกินไปแล้ว
แต่มันเก่าเนาะ ปั๊ม VR
เป็นรถ
หาตั้งนาน แต่เก่า ข้าวบูก็มีนะครับ นี่ครับช่วงหนึ่งหาปั๊มหน้าเบลเนี่ยโอ้ยหายากนะครับนี่ ปั๊มพอร์ตเดียว ผมได้แล้ว เอาได้จริงครับ
เงินสด ครับ
อีกดูอีก
ทักซิโดเป็นฮีโอกัน
ลีโอเครื่องลีโอแมน เครื่องลีโอ120 ซีซี อันนี้ก็เป็นเครื่อง Honda 4 เกียร์ของโนวา ค่อยๆหา
ของเยอะของเยอะ
นี่ก็เป็นเครื่องทักซิโดครับ ตระกูลสูบนอน
เสียงอาซีหลาย
ขับเครื่อง RC เยอะนะครับ RC 100นี่ RC พวก RC 100เยอะ เหมาะสำหรับไปใส่รถสำล้อ
สำรองถูกใจสิ่งนี้
แล้วก็เครื่องเบลก็มี เอากลับกันครับผม ลุงบอกว่ามีเครื่องรถผู้ชายนะครับรถสปอร์ตเดี๋ยวพาไปดู เอารถสปอร์ตอีกคันหนึ่ง ซูซูกิอะไรครับนี่ น่าจะซูซูกิแฟต150ครับ นี่สนใจตัวนี้ดีกว่า <laughs> สนใจตัวนี้ดีกว่า
พี่โน่ดีวะ
ของยามาฮ่าครับ อะไรครับนี่ เป็นชิ้นเลยครับ อันนี้คือรถ ผู้ชายที่ลุงมา ตรงนั้นก็มีได้เป็นกองได้กองอย่างผมอันนี้กูก็แมนป่ะครับ
อันนี้มันอิหยังอะแม่นอันพี่โน่บ่แม่นเด้อเนาะ
นาซีแมน
ได้เลย
มันอยู่ในต้องฝานี่มันเด้อ
แยก เอา นี่อันนี้อะไรครับพลาสติกอะไรสักอย่าง
เออคือมันไง
แมนปะ คาน็อต ฝาครอบสายพาน ฟีโน่ครับแมน
แม่นเลยเนาะ
ครับ เอาลื้ออีกครับอยากได้อะไร
นี่เท่านี้ละ
ทอปะ
พอป่ะเนาะ
ทอครับสวยๆเลย
พอมีนะขนาด
ผ่าน
นี่เนาะ มีมันแล้วเนาะ เท่านี้ละ
สรุปก็คือจะมาดูคันนี้ครับแต่อะไรอีกคันหนึ่งครับ นี่แหละดีละลุง
200
นี่ครับนอนอีกแล้ว น่าจะเป็นดีม ดีมเอ็กเซสเป็นดีมมันดีมลอยลุงรหัสนะลุง
อาจจะเย็บบ้างถัง
เนาะ พวกดีมพวกเวฟเนาะ แต่ไม่มีเครื่องครับมีแต่โครง
เยอะ
โอเคครับ ปิดอีกแล้วครับ
ตังมากลูกเลย
<laughs> คนจ่ายคือผมเองครับ <laughs> เออ น่าลุง โอเคครับวันนี้ก็ได้อะไรตามนี้ครับ ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณสำหรับการชมคลิป สวัสดีครับ